สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ เมื่อคืนฝนตก ถล่มบอ ของทีมงานบุญรอดครับ วิ่งไม่ได้ครับ เลยย้ายเข้าบ้านก่อน นี่บรรดารถ หกล้อดำรถไถมาจอดที่บ้านกันแล้ว อ่ะจังหวะพอดีกำแพง ทำชั้นล่างเสร็จแล้ว ก็เลยจะเอาดินที่อยู่ด้านนอกกำแพงครับที่ของเขาเอาออก นี่ฮะตามที่ตกลงกันเขาเขาไว้ว่า พอเวลาทำกำแพงเสร็จแล้วเราจะปรับดินข้างๆนี้ออกนะ โอ้เจ้าก้านยาวนี่เดินลุยเลยไม่กลัวจมหรือไง เนี่ย กำแพงนี่ช่างกำลังทำเรื่อยๆนะกำลังเทคานสองครับคานที่สอง แล้วก็ผูกเหล็กสเตย์ยึดไว้ครับรอบนี้ทำแบบถาวรเลย อ้าวกดดูแข็ง โอ้เดินลุยเลยแข็งฮะ ดินนี่ผมไม่เอาขึ้นนะ ให้เขาไปเลยครับ จะได้มีพื้นนาที่สูงขึ้นน้ำจะได้ไม่ขัง นี่นาตรงนี้เขาตำกับเพื่อนครับมันขัง ก็เลยอ้าวเสียเต้ยทำอะไรนะ ให้มาเอาดินออกดิเล่นอีกแล้ว ทำเหมือนหัวหน้าโจอีกแล้วเจอน้ำไม่ได้แม็คโครนี่แปลก เล่นอีกแล้ว อ่ะนี่ครับ เกียร์ให้เขาไปเลย ไม่เอาขึ้นครับเกียร์ออกให้หมด อ่ะเป็นอะไรอีกล่ะ โอ้ยเศษปูนปูน ปูนไปติดครับปูนอืมหลุดแล้ว ปูนไปติดไอ้ที่พักเท้าครับได้ยินเสียงแกรกๆอืม ดูเลย นี่ครับเกียร์เข้าไปไม่เอาคืน ให้เขาไปเลยฮะอืม จะได้ทำทีเดียวให้มันจบๆไปครับเพราะว่าเวลามีงานจะต้องไม่มาภาวะพะวงโอ้ เอาตรงหน้าผมเลยแหม ขี้เล่นนะทุกวันนี้เสียเตอร์เนี่ย เอาออกตลอดแนวแล้วครับตอนนั้นตอนปั้นจันมาก็มีเศษปูนด้วยนะเดี๋ยวต้องเอาเศษปูนออกให้เขา เนี่ยออกตลอดแนวนี้เลยเดี๋ยวดูสิในนานี่จะมีป่าหรือเปล่า เออเราให้กลับคืนเหมือนเดิมครับ ค่อยๆนะเสียเต้ยนะ ผมไม่อยากจะทำกำแพงรอบสามนะ หมดไปเยอะแล้วกำแพงผม <laughs> เนี่ย พอดีเลยพื้นนาที่นี่จะได้ไม่ต้องต่ำมีดินเข้าไป เออปรับให้เลย น้ำก็จะได้ไม่ขัง ดินเข้ามาเพิ่มไปอีก เยอะเหมือนกันนะหลายเที่ยวเหมือนกันนะนี่ โอ้เสียเตยนี่หวานเลย เล่นแบบอย่างกับหัวหน้าโจ้ดูดูเอาดูอะ นี่ นี่ ดูเอา โอ้ สนุกใหญ่ อ้าวเดินไปไหนอีกล่ะ อ๋อไปปรับเกียร์ให้เป็นทั่ว ให้ทั่วเขาครับให้ดูดี เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาทำนาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะทำนาไงก็พอดี เดี๋ยวไถปุ๊บก็ หว่านข้าวได้เลย อืม โอ้โหดินไม่ใช่น้อยๆนะที่ผมเอาลงมาจากบ้านผมนี่ เยอะเลยนะทีนี้ต้องเอามาเอาดินใส่เองอีก ไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบเที่ยวครับอืม อ่ะ ปรับเกียร์ให้ดูสวยงามครับ ข้างล่างแข็งนะพื้นบ้านผม แต่แถวบ้านผมนี่ดินสมองนี่หายาก โดยมากจะแข็งกัน ดินพื้นดินจะแข็ง นี่มันก็ต้องมีหลงเหลือไว้หน่อยนะ จะให้ชิดกำแพงเลยมันคงจะไม่ได้ เดี๋ยวค่อย ถ้านามันแล้งดีๆแห้งดีๆไม่แน่ผมอาจจะเอารถไถไปไล่ตะเข็บออกก็ได้เออ เอออ่ะเอาเท่าที่เอาได้ครับนี่ เข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวกำแพงผมจะพัง อืม นี่ฝนตกหนักคิดดูเอาน้ำขังเลย คนงานทำกำแพงผมก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะครับนี่ น้ำขังไว้เลย <laughs> โอ้เมื่อคืนตกหนักจริงๆครับ เช้ามานี่ก็ตก นี่ผมรอให้แดดออกสักหน่อยเลยให้เจ้าก้านยาวลงไปเอาดินด้านข้างกำแพงออกครับ นี่ มาจอดบ้านหมดครับทั้งรถบริษัททั้งรถร่วมมาอยู่บ้านผมหมดเลย เพิ่งย้ายมาถึงกัน เมื่อเช้าวิ่งได้ประมาณยี่สิบกว่าเที่ยวครับฝนตกอีกรอบหนึ่งก็เลยย้ายเข้ามาบ้าน อ่ะช่วงนี้ใครตุนน้ำมันได้สบายนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันขึ้น วันนี้ขึ้นสามสิบสองบาทเลย ขึ้นทีเดียวสองบาทเลยดีนะ ผมรู้แนวเลยตุนไว้ก่อนน้ำมัน นี่ เหลืออีกเยอะครับตุนไว้สำหรับ หกล้อแม็คโครโดยเฉพาะครับไว้งาน อ่ะทางนี้ทำอะไรกันเนี่ย นี่บ้านหัวหน้าแม็ก จะเข้ามาอยู่พรุ่งนี้นะ ถือโอถือเวลาพอดีเลย ว่างพอดีเลยเลยช่วยเก็บเศษไม้เศษมือกัน นี่ช่วยครับ อ่ะลูกลังนี่ หน้าฝนคอยดูเหอะไม่มีเหลือแน่ ลูกลังหมดทุกปีครับสต็อกเท่าไหร่ก็หมดทุกปี โอ้โหดูเท เทสเต ยึดกำแพงไว้เลยครับรอบนี้ทำแบบแน่นหนาฮะเทคานสามชั้นเลยนะ นี่กำลังชั้นที่สองนี่เทเสร็จแล้วตอนนี้กำลังเทสเต แล้วก็ใส่แผ่นพื้นเทอีกทับหลังอีกทีหนึ่งเป็นสามชั้นเลย รอบนี้ล้มให้มันรู้กันไป นี่จะล้มอีกไหมจะพังอีกไหมให้มันรู้กันไปฮะ เดี๋ยวมาดูเจ้าก้านยาวกันต่อ นี่หิ้วเศษปูนมาแล้ว เศษปูนนี่ กระเหล็กนี่เอาไปอยู่ในนาไม่ได้นะ เดี๋ยวคนทำนานี่ร้องโอ้ยเลย อ้าว หาปลาหรือไง หืม นี่ตอนที่ปั้นจันมาตอกนี่ยุบนะ อาศัยเสาเข็ม กับคานครับที่ว่ารื้อรอบแรกเอามาลองครับตอกปั้นจันมันก็เลยฝังอยู่ในดินนี่แหละ เดี๋ยวเก้ากันยาต้องค้นมาฮะ อ่ะอย่าเอาชิดกำแพงได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวยังไงพอเสร็จอีกทีหนึ่งค่อยเอารถไถไล่เก็บด้านข้างเอาครับ โอ้กำแพงผมนี่สวยเหลือเกินเว้าหน้าเว้าหลังอ่ะ <laughs> ช่วงนี้แรกก็ตรงดิ่งมาหรอกนี่โค้งมานูนมาเอ้าธรรมดาครับเสาเข็ม ตอกมันก็ต้องมีเอียงบ้างไม่ใช่เสารอฮะ เราเสารอนี่จะตรงเป๊ะเลยนะ อืม อ่ะวันนี้ยามว่างครับวิ่งดินไม่ได้ฝนตกเลยพาเจ้าก้านยาวมารื้อดินข้างกำแพงบ้านของบุญรอดเองครับออก เดี๋ยวรอให้พายุออกก่อนได้ข่าวว่าพายุร้อนมีถึงวันที่สองเดี๋ยวยังไงหลังวันที่สองเดี๋ยวผมจะลงงานครับงานยังมีอยู่ยังรออยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ